สวัสดีครับผมวิวที่ครับผจกตัวตึงเรื่องฟอร์ดถ้าเรื่องฟอร์ดต้องวิววีรชิตนะครับ ผมอีกแล้วนะครับก็คือเป็นแนวทางการแต่งเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมก็คือ Ranger ของเราช่วงนี้ขายดีมากๆเลยครับก็คือเป็น Ranger XLS นะครับผมสีเป็นสีเทาดำชุดแต่งก็ชุด Raptor ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมแต่งให้กับลูกค้านะครับก็คือจะเป็นการจัดทรงนะครับรถคันนี้ยังใช้ช่วงล่างเดิมอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดเกี่ยวเรื่องของตัวล้อนะครับแต่งออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับดูไม่ค่อยแบบสูงมากเกินไปแต่ใช้งานแล้วก็รูปทรงเนี่ยผมว่ามันดูลงตัวมากเลยนะครับผมเงินออกรถขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ 29,000 บาทนะครับดอกเบี้ย 0% แล้วก็ส่วนลดเนี่ยแสนกว่าอยู่แล้วจัดให้นะครับชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยมีหลายแบบลูกค้าจะซื้อเองก็ได้ด้านนอกนะครับหรือว่าจะให้วิวจัดให้ก็ได้นะครับผมชุดแต่งที่แต่งคันนี้ไปมูลค่านะคือหลักแสนอยู่แล้วนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับกระจังหน้าของ Raptor นะครับทำสีพิเศษเลยนะครับสั่งทำสีเลยก็คือให้มันเป็นสีดำเงาแล้วก็อักษรด้านหน้าเป็นอักษรคำว่า FORD นะครับผมทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันดูตัดกันแล้วทำให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนไฟ LED ด้านบนเนี่ยจริงๆลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเป็นสีขาวหรือเป็นสีส้มนะครับอันนี้ลูกค้าก็ request มาเป็นสีส้มก็จัดให้เลยระยะห่างของตัวช่องว่างช่วยระบายความร้อนอยู่แล้วแล้วก็ป้องกันเกี่ยวเรื่องของสิ่งแปลกปลอมให้นะครับเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยคือข้อไฟหน้านะครับวิวติดตั้งให้ก็คือทำเป็นสีดำเงาคุมโทนไปเลยมันจะตัดกับตัวสี เทาดำได้เด่นมากๆนะครับผมทีนี้ของตัวรถรุ่นนี้จะมีไฟหน้าที่เป็นไฟ LED แบบโปรเจคเตอร์ให้อยู่แล้วแล้วก็เป็นไฟ C-cam ให้แสงเป็นแสงสีขาวนะครับผมดูด้านล่างกันดีกว่านะครับรถรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะครับเพิ่มความชัดในการขับขี่ทั้งตอนกลางคืนด้วยแล้วก็เวลาลูกค้าใช้งานจริงๆเนี่ยเวลาตัดหมอกตัดอะไรพวกนี้ก็จะเห็นได้ชัดมากๆนะครับผมสำหรับตัวชุดแต่ง Raptor นะครับด้านล่างเนี่ยผมทำสีพิเศษเหมือนกันนะครับคือทำเป็นสีดำเงาสีเนี่ยจริงๆมีหลายเกรดนะครับอันนี้ผมสั่งทำมาจากโรงงานเลยนะครับผมมันก็จะดูเข้ากันกับตัวชุดแต่งด้านบนด้วยนะครับซุ้มล้อจะมาพร้อมกันกับตัวชุดแต่ง Raptor อยู่แล้วนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาได้ตรงคอนเซ็ปต์มากๆเลยนะครับคือสกิล1ต่อ1นะครับผมก็คือทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันขนาดตัวซุ้มล้อจะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับผมด้านบนครับสกู๊ปเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ตัวพี่ใหญ่คือ Raptor นะครับผมสกิลตัดออกมาคือ1ต่อ1เหมือนกันทำเป็นสีดำเงานะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้เป็น Euro 5แล้วนะครับผม ครีบระบายอากาศนี่คือระบายอากาศได้แบบ 100% เลยนะครับผมแล้วก็ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับผมส่วนด้านบนลูกค้าเพิ่มเติมก็คือเป็นราวหลังคานะครับทำเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวกันศาสตร์ร่องมือเปิดแล้วก็ข้อมือเปิดทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนตัวลายสติกเกอร์เนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับออกแบบร่วมกันกับลูกค้าเลยมีให้เลือกกว่า100ลายกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับความพิเศษของด้านหลังนะครับเป็น roll bar รุ่นใหม่ล่าสุดของ Outlander เลยเป็นรุ่น Hunter นะครับผมติดตั้งดูลงตัวมากๆนะครับกับรถทรงนี้จริงๆแล้วไม่ว่าเราจะยกหรือเราจะไม่ยกนะครับอยู่ที่การแต่งด้วยนะครับผมคือเราจะมีความพิเศษก็คือมีไฟถอยหลังให้ซึ่งเป็นไฟสปอตไลท์นะครับช่วยในการขับขี่ได้แบบปลอดภัยมากๆนะครับผมมีไฟ ท้ายดวงที่3มาให้นะครับผมส่วนด้านหลังเพิ่มเติมลูกเล่นให้มันดูแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ดูหรูด้วยคือเป็นตัวไฟท้าย Full LED นะครับผม เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆเลยสำหรับคันนี้แล้วก็เพิ่มเติมเป็นครอบไฟท้ายมาให้นะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ส่วนตัวด้านหลังเป็นครอบฝาท้ายจัดให้เลยทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันแล้วอักษรคำว่า Ranger นะครับทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันสำหรับความพิเศษของรถรุ่นนี้นะครับผมเวลาแต่งตัวสเปคยางมันดูลงตัวมากๆขอบล้อจะอยู่ขอบที่ 18 นะครับผมเป็นสีดำเงาออฟเซ็ตลบอยู่ที่ขนาด 5 นะครับผมส่วนตัวสเปคยางเนี่ยเป็นยาง AT นะครับแต่ว่าตัวสเปคของเขาเนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือเป็น 285 60 R18 นั่นเองนะครับผมครับมาต่อกันที่ภายในกันเลยนะครับลูกค้าสั่งตัดพิเศษเลยก็คือเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นสีน้ำตาลจริงๆมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับผมด้านในภายในออกแบบมาดูหรูหรามากๆนะครับมีลูกเล่นตัวคอนโซลนิดนึงนะครับออกแบบเป็นสีเทาเฉดเดียวกันกับตัว Raptor ของเราเลยนะครับหน้าจอขนาด 10.1 สั่งงานด้วยเสียงมีให้อยู่แล้วคำว่า Euro 5เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับจะเป็นตัว A แล้วก็มีอักษรวนนะครับก็คือเป็น Start Stop มีให้ในการขับขี่มีให้เลือก 4 โหมดด้วยกันเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับสามารถปรับเป็น manual ได้ที่สำคัญความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 6 ลูกด้วยกันพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ multifunction มีให้เต็ม steam เลยนะครับผมไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมที่สำคัญผมย้ำอีกทีสำหรับโปรโมชั่นออกรถ Ranger นะครับดาวน์ขั้นต่ำ 29,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำถึงขนาด 0% เกี่ยวกับเรื่องของตัวส่วนลดมากที่สุดนะครับคือแสนกว่าบาทอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนคอยติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้เริ่มดีอีกแล้วนะครับก็คือเป็นลูกค้าจากภาคใต้นะครับจังหวัดไหนนะพี่นะ จังหวัดสงขลาจริงๆจำได้เป็นมุกเฉยๆนะครับก็ซื้อรถออนไลน์ปลอดภัย100%กับวิววีรชิต ผจก.ตัวตึงนะครับไปดูโฉมหน้าลูกค้าเหมือนกันดีกว่าไปกันเลยครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ถามนิดนึงพี่เดินทางมาจากจังหวัด
จังหวัดสงขลาครับ
จังหวัดสงขลานะครับพี่ทำไมถึงเลือกใช้รถฟอร์ดพี่
ครับ ก็ฟอร์ดเกิดมาแกร่งครับมาตั้งก่อนแล้วก็
เกิดมาแกล้ง เดี๋ยวมองกล้องหน่อยพี่นะครับ
รุ่นใหม่ก็แต่งและสวยด้วยครับ
รุ่นใหม่ แต่เลยสวยด้วยแล้วพอมาเจอตัวจริงวันนี้เป็นยังไงบ้างอะพี่รถที่แต่ง
ใช่ ก็สวยกว่าที่คิดนะ
สวยกว่าที่คิด
สวยกว่าในภาพนะ
เหรอพี่แล้วผมสอบถามเรื่องพี่เจอผมที่ไหน
ครับ เจอในโซเชียลมีเดียครับก็เจอใน
โซเชียลมีเดียครับ
Facebook นะ
ใน Facebook ใช่ไหมพี่
นี่ก็เลื่อนหารถไปเรื่อยๆก็เจอวิวใน
ครับ
Facebook
ผมสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงในมุมมองของพี่ผู้หญิงเจอรถแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะพี่ถือว่าโอเคเท่ สุดยอดนะครับพี่ครับผมสอบถามนิดนึงพี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่ที่ตอนนี้
ที่ทำงาน เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจครับทำงานธนาคารครับ
อ๋อรัฐวิสาหกิจ ครับผมก็การบริการของวิวเป็นยังไงบ้างพี่
ดีมากดีเยี่ยมครับ
ดีเยี่ยมเลยพี่
ครับครับ
<laughs> ก็ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยเนาะพี่เนาะอยากสอบถามนิดนึงว่าตอนแรกพี่กังวลเกี่ยวเรื่องของการซื้อรถออนไลน์เนาะพี่ก็มั่นใจในตัวของวิวถูกไหมพี่ก็ดูมานานอยู่เหมือนกันถูกไหมพี่
ครับ ใช่ครับ ครับครับครับ
ครับกว่าจะ
ก็ดูว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า <laughs> พอมาก็ได้ขึ้นมาเที่ยวกรุงเทพก็ได้เจอวิวก็ใช่ครับ
ได้เจอด้วย โอ้ขอบคุณมากเลยพี่
ก็มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นเนาะก็เห็นรถก็ถือว่าโอเคแล้วก็ขอให้รถเนี่ยนำพาสีที่เข้ามาขับขี่ปลอดภัยนะพี่เนาะ
ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณพี่มากๆเลยขอบคุณครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่มั่นใจในการซื้อรถออนไลน์กับวิววีรชิตนะครับปลอดภัย
ครับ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 
100% แน่นอนนะครับผมคลิปต่อไปเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับว่าวิวจะไปส่งมอบลูกค้าท่านไหนอีกสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการออกรถเท่ๆแบบนี้ติดต่อวิวได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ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 
ครับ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 